ตอนนี้อยู่กับผมนะครับคิมจูมิน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับคิมจูมินคนเดิมนะครับกับจูมินรีวิวนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับฝากกดด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับร้านนี้เลยครับร้านเดิมแล้วเป็นร้านที่อร่อยที่สุดเขาบอกว่าไก่ย่างแซ่บมากอร่อยมากส้มตำก็
Okay.
the best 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 ขอบอกเลยว่าที่นี่สุดจริงๆนะครับกับร้านเจ๊ตุ่นหวายเหนียวท่ามะกากาญจนบุรีนะครับอย่าลืมใครที่มาแถวกาญจนบุรีอย่าลืมแวะมาชิมนะครับไก่ย่างสุดยอดเดี๋ยว พาไปชิมกันเลยครับ Let's go โอเคครับก็อาหารครบแล้วคือแบบดูดิ ไก่แบบโคตรสดสดมากน้ำฉ่ำๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปอ่านคอมเมนต์มาแบบอารมณ์หวานๆน้ำผึ้ง
Okay.
อร่อยเขาบอกเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่าที่วันนี้สั่งมาก็จะมีปีกไก่ย่างแล้วก็ตำปลาร้ากุ้งสดโอเคแล้วอันนี้เป็นตำข้าวโพดนะครับแล้วก็อันนี้เมนูนี้ หมูน้ำตกนะครับแล้วก็ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเมนูไหน ร้านนี้จะให้เป็นอันดับหนึ่งวันนี้น้องริวไม่มาเสียดายมากเดี๋ยวรอบหน้าต้องลากน้องริวมาให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอลองชิม
Okay.
อันนี้ก่อนละกันน่าจะเป็นแบบ the best คือตำปลาร้ากุ้งสด อันนี้โอเคเดี๋ยวลองก่อนเลยนะครับอันนี้ ขอกินกุ้ง คือแบบนัวมากอร่อยมาก ใครได้มานะ อย่าลืมสั่งเมนูนี้นะครับ
Okay.
อันต่อไปมาดูตำข้าวโพดข้าวโพดนี่คือ ขอบอกเลยว่าข้าวโพดสดมากแล้วก็ รสชาติอร่อยอืมไม่หวานไปไม่เค็ม ไป
Oh yeah.
เมนูต่อไปก็จะเป็นอันนี้น้ำตกคอหมูนะครับอันนี้ อืม ใส่ข้าวคั่วมาให้เยอะมากเพราะผมเป็นคนที่แบบชอบกินข้าวคั่วอยู่แล้ว
Okay.
หวานเค็มเปรี้ยวอารมณ์ใช่เลยอือฮึอันนี้ต้องมาลองชิมเองนะ คือให้พูดเป็นแบบร้อยคำพูดร้อยคำถามก็ไม่เท่ามาชิมเองนะครับร้านเจ๊ตุ่นที่หวายเหนียวท่ามะกานะครับ ตับหวานกันดีกว่า ตับหวานไม่ได้แข็งไปนะแล้วก็มันนุ่มอ่ะตับหวานขอบอกเลยว่าร้านนี้นุ่มนุ่มจริงๆบางร้านนี่คือทำแข็งมากแต่ว่าที่นี่คือนุ่มไม่ได้แข็งไปไม่สุกไปแล้วก็ไม่ได้ดิบไปอันนี้โอเคมากๆครับ ไก่ อย่างที่บอก อันนี้เคยลองชิมแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยบ้านอยู่กาญจนบุรีอยู่แล้วไก่ร้านนี้คือให้ the best the best the best ไก่ the best อย่างนี้เลยนะอันนี้นี่ก็หวานหอมกลิ่นน้ำผึ้งออกมาเลยครับอันนี้เราก็ต้องมากินที่ร้านเท่านั้นนะถ้าสั่งไปกลับบ้านนะสั่งไปกินกลับบ้านเนี่ยไม่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่อยากให้มากินที่ร้านโอเคตอนนี้เราก็มาถึงต้มแซ่บกันแล้วนะอย่างที่บอกกันว่าเฮ้ยต้มแซ่บคือ ขอลองชิมก่อนนะว่ามันจะแซ่บขนาดไหน <coughs> แซ่บเกิน <coughs> แซ่บไปยังในคออร่อยจริงหมูโคตรนุ่มนุ่มอร่อยมากนุ่มแบบล้านเปอร์เซ็นต์แบบเข้าไปในปากปุ๊บละลายปุ๊บเลย ขอบอกว่าต้มแซ่บก็โอเคเหมือนกัน อันดับหนึ่งให้กับไก่นะให้กับไก่ อันนี้สั่งไปยี่สิบไม้เยอะมากอันนี้ยังไม่จบนะยังมีอันนี้ต่อนะแนะนำร้านเจ๊ตุ่นนะครับเดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะแล้วก็ไปกินก่อนวันนี้อย่าลืมนะร้านเจ๊ตุ่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งแผนที่ไว้ข้างล่างนะอย่าลืมนะครับลองไปดูกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์อยากให้เราไปที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้ให้ผมด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Wow.